นะแล้วก็ให้เด็กขายพวงมาลัยเนี่ยขายให้เรานะให้ได้ขั้นต่ำเนี่ยวันละแค่ยี่สิบพวงพอแล้วนะครับถ้าเขาขายได้มากกว่ายี่สิบพวงนั่นคือรายได้เขาที่เราให้เขาไปเลยนะครับขายได้ต่อคนคนละยี่สิบพวงพวกเราว่าขายได้ไหมครับ พวงละเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบพวงได้เท่าไหร่ครับสี่ร้อยเราไปหยอดไปยี่สิบแยกนะครับสี่ร้อย เท่าไหร่นะเอ้ยกี่กี่คนวะงง นะนะฮะสี่ร้อยอ่าสี่ร้อยสิบคนเท่าไหร่ สี่พัน ยี่สิบแยกก็เท่าไหร่ แปดพัน วันละ แปดพัน แปด สาม ยี่สิบสี่ เดือนละ สองแสนกว่าบาท โอ้ กูทำธุรกิจพวงมาลัยก็ได้นี่หว่านะแล้วก็นึกไปนึกมาอ้าวเมื่อกี้กูสงสารเด็กไม่ใช่เหรอวะอะไรเงี้ยนะทุกครั้งเราก็ซื้อนะซื้อพวงมาลัยช่วยเด็กช่วยเด็กช่วยไปช่วยมาก็จะเอาพวงมาลัยเนี่ยแขวนไว้หน้ารถนะครับนานวันเข้ามันก็จะมีทั้งดอกกุหลาบดอกดาวเรืองเนาะบางวันเราก็ได้ดอกดาวเรืองบางวันก็ได้ดอกกุหลาบดอกพวกนี้เหี่ยวไหมครับทิ้งไปนานๆจำปงจำปาจำปีเหี่ยวหมดเลยแต่มีอยู่ดอกนึงมันไม่เหี่ยว ดอกอะไรครับ ดอกรักนะผมก็เลยเอ๊ะทำไมดอกรักมันไม่เหี่ยวมันสดตลอดเลยผมดีดไปดีดมาอ้าวเวรของปลอมนี่หว่า โชคดีวันนั้นเนี่ยได้เจอน้องคนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับเอาพวงมาลัยมาขายเราแล้วก็เออเฮ้ยขอถามมันสักหน่อยว่าทำไมดอกอื่นมันใช้แท้หมดเลยทำไมดอกนี้มันไม่เอาของจริงนะครับตัดสินใจถามน้องน้องพี่ถามนิดนึงดิเนาะไอเนี่ยดอกอย่างอื่นเองใช้ของแท้หมดเลยทำไมดอกนี้เองไม่เอาของแท้วะ กระซิบเข้ามายื่นหน้าเข้ามาในรถแทบจะหอมแก้มอยู่แล้วอ่ะ พี่พี่ รักแท้มันหายากโอ้โห ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยว่า เราให้ท่านนะครับผ่อนคลายนะครับแต่ที่นี่ผมเชื่อว่าเรามีความรักแท้ที่จะมอบให้กับเพื่อนๆเราทุกคนใช่ไหมครับ ตบมือให้กับพวกเราทุกคนหน่อยนะครับโอเคนะครับก็ผมเองก็มีรักแท้นะครับที่อยากจะบอกรักทุกๆคนในห้องนี้นะครับผมรักทุกท่านมากจริงๆเลยแล้วก็รักพี่คนหนึ่งนะครับที่เขาพยายามที่จะเปิดโอกาสดีๆทางธุรกิจแบบนี้ให้กับผมนะครับเมื่อตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายครั้งเราก็ทำพฤติกรรมที่แย่ๆใส่เขาในวันที่เขาชวนเราเพราะเราไม่เข้าใจนะครับแต่วันนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ชีวิตครอบครัวผมนะครับโคตรเง่าสักการะนะครับมีความสุขกันหมดเลยนะครับก็ยังไงขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติให้กับเภสัชกรธนสิทธิ์พรสิริกุลนันท์ด้วยนะครับแหมนั่งเลยนะครับ นะทุกท่านก็ได้เจอเขาไปแล้วนะครับคุณนุ๊กธนสิทธิ์พาผมมาพบกับพี่เลี้ยงนะครับโค้ชทุกระดับชั้นเลยปรบมือให้กับ upline เราทุกคนเลยครับคุณจ่าพี่เตี๋ยงพี่ชมพู่พี่ทอมธเนศลีลาพรนะครับ นะครับก็นะครับตั้งแต่เจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยนะครับก็ได้มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยแทบจะรอบโลกแล้วนะครับก็จริงๆผมเหนือสิ่งอื่นใดผมมีแรงบันดาลใจคือคุณแม่ผมเนี่ยนะครับเหมือนกับใครๆหลายๆคนชอบแซวผมนะผมก็มีแม่อยู่ประมาณคนหนึ่ง นะครับยายไม่ทันกันไปหมดเริ่มโตยายก็เริ่มตายใช่ไหม แม่ผมเนี่ยนะครับเป็นมะเร็งนะครับปากมดลูกก็ตัดมดลูกทิ้งไปแม่ก็เป็นทุกโรคนะครับความดันสูงไตรกลีเซอไรด์สูงคอเลสเตอรอลสูงเครียดปวดเข่านอนไม่หลับขึ้นบันไดนี่ก็แทบโหนราวบันไดขึ้นไปนะครับเวลาจะเจอเขาเนี่ยนะครับไปดูเลยหน้าศาลศาลเจ้าที่บ้านนะครับแกก็นั่งไหว้เจ้าอยู่นั่นเนี่ยผมว่าเฮ้ยแม่ศรัทธาเจ้าขนาดนั้นเหรอนะหันกลับมาบอกเปล่าหรอกกูลุกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะเราก็ได้มาอยู่ในธุรกิจสุขภาพนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็เลยมีโอกาสซื้อให้แม่ทานนะครับทุกวันนี้แข็งแรงนะครับแต่ที่มันทำให้เราเนี่ยนะครับมีแรงพยายามมากกว่านั้นเองเนี่ยก็คือคุณแม่มีลูกสามคนผมเป็นคนกลาง พี่ชายผมประสบอุบัติเหตุต้องผ่าตัดสมองใช้เงินค่ารักษาเยอะมากเงินที่พ่อแม่หามาทั้งชีวิตต้องมารักษาชีวิตพี่ชายไว้ผมก็เลยต้องกลายขึ้นมาเป็นลูกชายคนโตแทนทุกวันนี้พี่ยังไม่ตายนะยังอยู่นะครับแต่ก็ต้องติดหนี้บ้านช่องเราก็ไปเข้าธนาคารนะครับเราก็ต้องใช้บัญชีตัวแดงตลอดนะครับผมก็อะไรก็ได้ที่มันทำเราได้เงินอ่ะผมก็อยากทำอยากประสบความสำเร็จให้พ่อแม่เราอยู่ทันเห็นเราประสบความสำเร็จทุกท่านมีแรงบันดาลใจแบบนี้ไหมครับ อยากเนาะผมก็เชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้นะครับเรามีความรักเรารักพ่อแม่เรารักลูกของเราเรารักเพื่อนเราเรารักผู้คนรอบข้างเราธุรกิจแบบนี้ครับผมว่ามันเติบโตจากความรักนะครับแต่ที่มันคือธุรกิจเนี้ยมันลงทุนเป็นเงินน้อยมากแต่สิ่งที่มันต้องลงทุนมากเลยก็คือใจของเราอะนะครับเราใช้ขนาดของใจเราใหญ่ขนาดไหนหลายคนเนี่ยนะครับประสบพ่ายแพ้พ่ายแพ้ในธุรกิจนี้ไปเพียงเพราะว่า ขนาดของหัวใจเขาเล็กไป นะครับเขาแพ้ใจของเขาเท่านั้นเองนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าทุกท่านที่ตัดสินใจพาตัวเองมานั่งอยู่ในห้องนี้นะครับผมก็เชื่อว่าพวกเราเนี่ยหัวใจเราเข้มแข็งแล้วก็ยิ่งใหญ่มากพอใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ สุดยอดมากๆเลยเนาะนะครับก็ตัวผมเองเนี่ยมีความฝันมากมายนะครับเรามีฝันไหมครับมีมีฝันนะครับตอนเด็กๆเรามีฝันมากมายเลยนะครับก็แน่นอนนะก็จะชอบมีคนมาถามเราโตขึ้นอยากเป็นอะไรเราเคยถูกถามไหม เออนะครับมีคนมาถามผมนะเมฆเมฆโตขึ้นอยากเป็นอะไรผมบอกผมอยากเป็นแคชเชียร์ งงก็งงมันเป็นทำไมผมไม่ได้จับเงินทุกวันอะไรเงี้ยนะครับมีความสุขดีนะครับก็นะเราเราเราตอนเด็กๆเราฝันใหญ่อยากเป็นนู่นเป็นนี่อยากเป็นนักบินอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาลมากมายนะครับฝันเรายิ่งใหญ่มากๆเพราะเราไม่มีอะไรมาบีบกั้นความคิดของเรานะครับแต่พอเราโตขึ้นมาเนี่ยนะครับ ประสบการณ์แวดล้อมเราทำให้เราเนี่ยฝันเราเล็กลงนะครับเป็นเรื่องที่น่าแปลกตอนเด็กเราฝันใหญ่ครับแต่ตอนโตมาฝันเราเล็กลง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 อย่างเงี้ยนะนะยิ่งสุภาพบุรุษหลายๆคนนะยิ่งฝันเล็กยิ่งเล็กยิ่งดีใช่ไหมเนี่ยนะนะก็นะผมมีความฝันมากมายนะครับอยากมีอาชีพที่มั่นคงอยากเป็นนายร้อยก็ไม่ได้เป็นนะครับก็ผมกลัวกลัวแบบหัวเปลี่ยนสีต้องมานั่งทำเรซูเม่นะครับเดินกรอกใบสมัครงานไปเรื่อยๆผมว่าไม่ work อะมันไม่ปลอดภัยเป็นนักเรียนนายร้อยจบมาเป็นนายร้อยนายพันนายพลในวันหนึ่งเกิดมาเป็นลูกผู้ชายได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทได้มีโอกาสมีธงชาติติดอกนี่คือความฝันของเรานะครับแต่ท้ายที่สุดผมก็ทำไม่ได้นะครับเราสอบได้สี่เหล่าทัพเลยแต่ตาบอดสีก็เลยอดนะครับพออดทำยังไงนะครับด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าเรียนจบไปทำงานประจำทำอะไรผมก็เป็นเถ้าแก่ตั้งแต่เรียนมหาลัยปีหนึ่งเปิดสถาบันกวดวิชาเข้าเรียนนายร้อยท้ายที่สุดก็ไปไม่รอดเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราคุมไม่ได้ชีวิตผมเดินทางอยู่บนความผิดหวังตลอดเวลาเลยนะครับแต่ผมกลับ สู้ต่อ จริงๆตอนผมสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยเนี่ยผมตาบอดสีผมตกนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ว่าผมตาบอดสีผมรู้ว่าตัวเองบอดแต่เราพยายามจะสู้มันนะครับผมถึงบอกนะครับว่าชีวิตวันนี้กว่าเราคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จมันอยู่ที่ขนาดของหัวใจเราและการตัดสินใจของเราเท่านั้นแหละว่าเราลงทุนหัวใจเรามากพอหรือเปล่านะครับผมรู้เลยครับว่าผมตาบอดสีผมตั้งใจอ่านหนังสือจนอ้วกนะครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบกินเข้าไปกาแฟกินเข้าไปอ่านหนังสือหลับ <laughs> ตั้งใจสุดๆนะครับก็จนสอบได้นะครับพอสอบติดปุ๊บเพื่อนๆต้องไปเก็บตัวนะครับฟิตซ้อมร่างกายเพื่อที่ไปสอบรอบพละศึกษาวิ่งพันเมตรวิ่งร้อยเมตรว่ายน้ำวิดพื้นดึงข้อโอ้โหเพื่อนร่างกายฟิตมากแต่ผมไม่ได้ไปเก็บตัวเลยผมต้องไปโรงพยาบาลทุกวันเพื่อไปขอหมอท่องชาร์ตตรวจตาบอดสี เนาะพวกเราเคยดูชาร์ตตรวจตาบอดสีไหมครับเออนะครับเราไม่เห็นเลขอ่ะมันสีปนกันหมดเลยเปิดไปหมดเลยแต่เราต้องจำให้ได้ว่าถ้าไอ้สีแดงมันอยู่มุมนึงประมาณสามสิบองศาเนี่ยคือเลขเก้า สีเขียวมันอยู่เหลื่อมๆหน่อยเนี่ยนี่ห้าสิบสองแน่นอนนะครับกะจะหลอกหมอให้ได้ นะครับท้ายที่สุดหลอกไม่ได้ก็เลยมาหลอกตอนโตนี่แหละ ไม่หลอก ชอบตั้งใจนะผมไม่ได้หลอกนะเออนะครับก็ทำโรงเรียนนะครับพ่ายแพ้นะครับไม่อยากเป็นลูกจ้างก็ต้องเป็น นะครับไปทำงานประจำนะครับอยู่ธนาคารนะครับเห็นเงินคนอื่นมากมายไอ้นั่นก็มั่งคั่งไอ้นั่นก็มั่งมีไอ้เราสิมีมั่งไม่มีมั่ง นั่งไปนั่งมาเมื่อไหร่กูจะมีอย่างมันมั่งวะเนี่ยนะครับเราก็พยายามครับได้เรียนรู้ครับว่าคนรวยเขาไม่ได้ทำอาชีพเดียวรายได้หลายทางดีกว่าทางเดียวพวกเราว่าจริงไหมครับเออคนรวยๆเขาทำหลายอาชีพอะนะครับผมก็รู้สึกว่าคนที่ชอบลงทุนคือคนที่ไม่ชอบใช้แรงงานเลยแต่คนที่ไม่ชอบการลงทุนก็คือคนที่ยังชอบใช้แรงอยู่พวกเราว่าจริงไหมครับวันนั้นเองนะครับผมก็ไม่ได้เป็นคนชอบใช้แรงงานนะแต่เราไม่มีทางเลือกนะครับจริงๆมีทางเลือกแต่เสือกไม่ยอมเลือกรายโอกาสรายล้อมเข้ามาในรอบตัวเราอะนะครับเรากลับปฏิเสธผมเชื่อว่าชีวิตทุกคนเนี่ยต้องการโอกาสพวกเราว่าจริงไหมครับ วันนี้ชัดเจนเลยนะครับแม่งกลับมาหลอกเพื่อนๆแต่เสือกโดนหลอกเอง เดินเดินอยู่เนี่ยเห็นโอ้โห มันขยุมขยุมอยู่อะ มันเป็นเศษกระดาษที่แบบพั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 บอยู่ตามพื้นอะ เหลือบไปโอ้โหแบงค์พันแน่นอนว่ะ เป็นเราเก็บไหม จะเก็บมาดูไหม ล้านเปอร์เซ็นต์ผมเก็บ คลี่ออกโอ้โหแม่เจ้าสมเด็จโดเรมอนเนื้อไหม ถ้าเราเจอไอ้เงินเงินขยุมขยุมกับพื้นแบบนี้สักสิบใบเราจะเปิดดูสักสิบใบเลยไหมครับ ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้คืออะไรก็คือโอกาสเนี่ยนะครับแต่หลายๆครั้งโอกาสเดินเข้ามาในชีวิตเราเรากลับปฏิเสธมันเหมือนผมในครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้นะครับเราก็ได้มีโอกาสนะครับที่จะต้องคือคือเราต้องเปิดโลกทัศน์มากขึ้นเราต้องยอมรับโอกาสมากขึ้นผมเป็นคนเชื่อยากแต่โชคดีเราเป็นคนฟังง่าย นะครับเรามาฟังเนี่ยนะครับเราก็ได้คิดได้ไตร่ตรองตามนะครับเนี่ยพอผมได้มีโอกาสเจอคนรวยคนมั่งคั่งมั่งมีนะครับเราก็อยากมีมั่งนะครับเราก็เลยพยายามลงทุนเพิ่มผมทำธุรกิจตู้ซักผ้านะครับทำรถแท็กซี่ให้เช่านะครับทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วเลิกไปหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีธุรกิจนี้อยู่นะครับผมทำธุรกิจรถบรรทุกเนี่ยนะครับปัจจุบันก็มีรถเทรลเลอร์อยู่ที่สระบุรี นะครับวิ่งปูนกับคุณตานพอินทรีย์นครหลวงไทยอะไรเงี้ยนะครับก็จริงๆก็มีเงินจากธุรกิจเครือข่ายแล้วก็เอาเงินที่ธุรกิจเนี้ยให้มาเราก็ไปต่อยอดเพิ่มขึ้นนะครับก็เนี่ยครับในวันที่เรามีเงินมากพอที่จะซื้อรถบรรทุกครับเราก็เนี่ยแหละพระที่นะครับหวังดีกับเราที่สุดก็น่าจะเป็นพ่อแม่เราเนาะนะครับก็เชิญพ่อแม่เราไปถอยรถคันแรกมานะครับผมก็อยู่ในครอบครัว Cover My นะครับรัก Cover My มากสี Cover My เป็นสีอะไรครับสีชมพูนะเราก็ไปพ่นรถเราเป็นสีชมพูน่ารักเห็นไหม นะครับรถบรรทุกผมทุกคันชมพูหมดเลยแน่นะครับก็เนี่ยครับมหัศจรรย์ของสีชมพูก็สร้างวีรกรรมให้กับผมไม่ไม่นานนี่เองนะครับเนี่ยนะก็ซัดซะหน้าเละเลยนะครับธุรกิจพวกนี้เสี่ยงไหมครับ เสี่ยงมากนะครับมันเครียดอะนะครับโอ้โหแต่ละอย่างเปลี่ยนยางมีเส้นละหมื่นรถมียี่สิบสองล้อเปลี่ยนยางทีสองแสนสองพระเจ้า เนาะตอนมึงลงทุนทำไมมึงไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย ล้อเล่นนะครับคือคือแบบเนี้ยถ้าเจอปัญหาแบบนี้พวกเราว่าขาขึ้นไหมโอ้โหขาขึ้นมาก ขาขึ้นกายหน้าผากเนาะนะครับแต่โชคดีมากๆผมก็ยังมีธุรกิจเครือข่ายที่หลายๆคนเดินหนีมันเพียงเพราะมันชื่อธุรกิจเครือ เพียงเพราะมันชื่อธุรกิจเครือ หลายคนไม่เลือกที่จะรับฟังมันแต่วันนี้โชคดีที่ผมมีธุรกิจเครือข่ายมกราคมที่เราจับมือกับโซครับผมมีรายได้เดือนแรก สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ไม่ได้หมายความว่าผมทำเดือนเดียวมันคือเนื้องานที่เกิดขึ้นตั้งห้าปีที่แล้วสะสมมาอยู่ในกลุ่ม Cover Together นะครับวันนี้พวกเราโชคดีมากๆนะอย่างที่พี่เตียงเล่าให้ฟังเนี่ยอนาคตข้างหน้าจะมีซัพพลายเออร์อะไรมากมายให้เรามีสินค้าให้เราทำตลาดมากมายเลยนะครับจะดีไหมอ่ะถ้าวันหนึ่งเราไปเติมน้ำมันในปั๊มเนี้ยเรายังได้ พี วี ด้วยอ่ะ จะดีไหมเราไปนอนโรงแรมในเครือเราเรายังมี พี วี คืนกลับมาดีไหมครับ โอ้สุดยอดอ่ะนะครับซื้อเหนียวไก่อย่างเงี้ยได้ พี วี อะไรเงี้ย อันนั้นก็เกินไป นะครับแล้วมันเนี่ยห้าปีสะสมมาทันทีที่เรา plug in กับโซปั๊บเดือนแรกผมก็มีเลย สองแสนสี่ กุมภาพันธ์เท่าไหร่วะเนี่ยตาก็ไม่ดี สองแสนเจ็ด นะครับมีนาคม สี่แสนหนึ่ง นะครับเมษายนไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยรายได้เดือนละ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน พฤษภา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เรียนด้วยความเคารพรายได้เดือนพฤษภาเนี่ย เจ็ดแสนกว่าบาทผมยังไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลยอ่ะ ยังไม่ได้ถอนเลยมาอีกเดือนหนึ่งมิถุนามันโอนเข้ามาอีกล้านสี่หมื่นหกพันบาท เครียดไหม เครียดเออนะข้างหลังบอกมึงเอามาแบ่งกูเนี่ย นะครับมิถุนายนล้านกว่าบาทนะครับกรกฎาเป็นล้านสองแสนหกหมื่นนะครับสิงหาล้านสามล้านสามยังไม่ได้ยุ่งกับมันเลยโอนไปแล้วล้านกว่าบาท เนี่ยนะครับ เว็บไม่อัพแล้วนะครับตอนนี้นะครับเนี่ยเนี่ยอีกไม่กี่วันโอนมาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยครึ่งเดือนแรกอีกเกือบเกือบห้าแสนนี่สิบเอ็ดเดือนนะครับสิบเดือนครึ่งกับการที่เรามาอยู่ในโซลสำหรับผมเองนะครับก็มีรายได้รวมไปทั้งหมดนะครับแปดล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพันบาทตบมือให้กับธุรกิจเราหน่อยนะครับ ก็ วันนี้โชคดีมากนะครับที่เรามีธุรกิจเครือข่ายไว้ในครอบครัวเหมือนพี่โป้พูดเหมือนมีทุนสำรองให้กับครอบครัวนะครับเราเดินไปบนถนนของความปลอดภัยชีวิตปลอดภัยมากนะครับไม่เคยต้องบังคับใครสมัครไม่ต้องไปตื้อใครสมัครไม่ต้องหลอกลวงใครมาสมัครเราไม่ต้องให้ใครสมัครด้วยความเกรงใจเราพูดอย่างมืออาชีพธุรกิจนี้สอนให้เราเป็นมืออาชีพมากพอเราไม่ต้องบังคับใครไม่ต้องตื้อง้อใครไม่หลอกลวงใครเราพูดแบบ step เลยครับบอกเลยหนึ่งสองสามสี่ทำแล้วแกได้อะไรถ้าไม่ทำจำไว้นะมึง เราเล่นเนาะนะครับเราเราถ้าเราอย่างเงี้ยนะครับผมศึกษามาอย่างเต็มที่อย่างตั้งใจนะครับเราพบความสวยงามของธุรกิจนี้นะครับมากกว่าเก้าประการเลยทีเดียวนะครับประการแรกมันทำให้เรามีรายได้ไร้ขีดจำกัดนะครับนะเราอยากมีรายได้มากแค่ไหนก็ได้แต่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่มไม่ต้องมีภาระกันว่าดีไหมครับ ผมมีรถบรรทุกหนึ่งคันนี่ก็เครียดไหมพวกเราว่า มีสองคันเครียดเพิ่มขึ้นไหมครับสามคันเครียดไหมเครียดมากเลยไม่รู้จะชนวันไหนมีเจ็ดคันแม่งชนคันละวันก็ตายแล้วนึกออกไหมครับเนาะนะครับอย่างที่สองคือเรามีความมั่นคงทางรายได้ผมเป็นคนทำงานหนักมาตั้งแต่เด็ก นะครับคิดเสมอนะอยากตอบแทนคุณคุณพ่อแม่ให้ทันอยากเลี้ยงดูท่านได้ดีเหมือนที่ท่านเลี้ยงดูเรามานะครับก็ตั้งใจมากๆเลยผมก็รู้สึกนะขับรถกลับบ้านวันหนึ่งอะนะครับเราเกิดหลับไปเลยทำไงวะคนข้างหลังเราจะเป็นยังไง นะครับผมก็เลยมานั่งถึงไอเดียเนี่ยนะครับถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่หาเงินเก่งทำงานเก่งมากก็เปรียบเสมือนเราเป็นหลอดไฟหลอดหนึ่งที่อาจจะมีกำลังวัตต์ให้แสงสว่างมากมายแต่ถ้าไส้หลอดมันขาดหลอดเดียวพวกเราว่าดับเลยไหมครับ มืดเลยไหม ถ้าห้องนี้มีหลอดไฟหลอดโอ้แบบเนี้ยหลอดเดียวไส้ขาดห้องนี้มืดเลยไหมครับ มืดเลยเหมือนกันแต่วันนี้ธุรกิจเครือข่ายมันคือการกระจายความเสี่ยงนะครับเหมือนเกาะฮ่องกงแบบเนี้ย หลอดขาดไปสักหลอดนึงเราว่ามืดไหม มืดไหมครับไม่มืดเลยอ่ะนะครับทำให้ธุรกิจนี้มันมีความมั่นคงมากๆทางรายได้นะครับอย่างที่สามครับเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานตัวผมเองครับจากตัวคนเดียวค่อยๆถักทอเครือข่ายผู้บริโภคภายใต้กลุ่มแนวคิดนะครับแล้วก็ระบบของ เอส ห้าห้า มืออาชีพมากเราพัฒนาคนเราไม่ใช่นักค้นหาเราไม่ใช่นักขายของแต่เราคือนักพัฒนาตัวเองนะครับเราชวนผู้คนมาพัฒนากันนะครับแล้วเนี่ยนะครับจากสองคนก็ไปชวนเพื่อนอีกคนละสองคนเป็นเครือข่ายผู้บริโภคไปเรื่อยๆบางคนชวนสิบบางคนชวนยี่สิบทุกวันนี้ผมคนที่มีคนที่ผมชวนเองจริงๆเนี่ยประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยคน นะครับคนที่ตั้งใจอยู่ในระบบจริงๆมีอยู่แปดคน นะครับแต่แปดคนเนี่ยก็เป็น diamond เป็น ruby เป็นโอ้โหเยอะแยะกันมากมายนะครับแต่ละคนก็มีรายได้เพียบเลยเรามีเครือข่ายผู้บริโภคร่วมหมื่นคนวันหนึ่งถ้าผมไม่อยู่แล้วเรานอนตายในโรงแบบนี้พวกเราว่าหมื่นกว่าคนตอมใจตายตามเราไหมครับ ผมไม่รักกูเลยเหรอ <laughs> เราเล่นนะก็นะมันเป็นมรดกทางรายได้ไม่ใช่มรดกทางหน้าที่อ่ะนะครับสำเร็จแล้วส่งต่อให้กับลูกหลานได้เลยดีไหมครับ ดีมากๆนะครับเนี่ยนะครับหลายครั้งเรารู้สึกว่ามันเป็นเพียงแค่ concept นะนะครับแต่วันนี้กลุ่ม เอส ห้าห้า เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับไม่รู้หรอกว่าโซจะเป็นแบงค์จริงหรือแบงค์กาโม่ผมไม่รู้เลยนะครับแต่ผมเชื่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้เราคือ เอส ห้าห้า เราว่าจริงไหมครับเราคือ Clover Together ระหว่างวงกลมวงแรกนะครับที่จะไปถึงวงกลมที่สองที่สามซ้ายขวาเนี่ยมันมีขีดเส้นนะเขาเรียกว่าเส้นแห่งสายใย นะครับมันคือความผูกพันมันคือความสัมพันธ์มีสายสัมพันธ์ที่จะเกี่ยวพันพวกเราไว้ด้วยกันเราคือพี่น้องกันเราไม่ใช่ลูกจ้างไม่ใช่นายจ้างกันเราคือเพื่อนร่วมธุรกิจแล้ววันข้างหน้าในอนาคตทุกท่านที่นั่งอยู่ในนี้เราก็จะมีแคมป์เป็นของเราเองแล้วสายใยที่มันเชื่อมโยงกันอยู่นั่นแหละนะครับก็คืออยู่ภายใต้โครงสร้างของ เอส ห้าห้า แบบนี้ดีไหมครับนะทฤษฎีนี้ถูกพิสูจน์เรียบร้อยอย่างที่สี่ได้เดินทางท่องเที่ยวฟรีตลอดชีวิตอย่างที่ห้าได้สุขภาพดีของทั้งตัวเองและคนรอบข้างอย่างที่หกนะครับนี่นะครับได้พัฒนาตัวเองมากมายนะครับเมื่อก่อนให้ผมมานั่งยืนพูดแบบนี้ไม่ได้นะผมไม่ใช่คนพูดเก่งเลยเรียนด้วยความเคารพปกติผมอยู่คนเดียวผมก็ไม่ค่อยพูด ดูออกไหม มึงอยู่คนเดียวมึงพูดก็แปลกแล้วนี่มั้ย อยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยพูดหรอกนะครับเพราะยังเป็นคนไม่ได้พูดเก่งนะครับถ้าไม่เมาอ่ะนะครับถ้า ถ้าเมาอาจจะลุงลังนิดนึงขอประทานอภัยนะครับแต่สนุกนะครับจริงๆแล้ว มันหลายอย่างนะครับผมก็ต้องทิ้งตัวตนไปนะครับหลายอย่างเราก็ต้องถอดหัวโขนเราออกถอดหมวกหลายๆใบของเราออกเพียงเพราะสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆก็คือผมอยากให้ทุกคนมีแค่รอยยิ้มเท่านั้นเอง นะครับนี่ครับ จริงๆถามผมอายไหม อาย โคตรอายเลยแหละผมมาเป็นตุ๊ดเป็นแรงเป็นลิงเป็นข้างอย่างเงี้ยนะครับเดินเดินก้าวพลาดล้มพรวดลงไปอย่างเงี้ยนะครับเราก็อยากให้ทุกคนฮาให้มันสนุกไปอย่างนั้นแหละนะครับแต่ลึกๆเราอะอายไหมอายนะครับหลายคนก็บอกขึ้นมาพูดบนเวทีนี่ไม่ได้ผมอายโคตรอายเลยขึ้นมาจับไมค์มือกูเพียบสั่นยังกับเจ้าเข้ามือเยอะแยะล้วงกระเป๋าแล้วล้วงกระเป๋าอีกมือเยอะชิบหายเลยทำไมอยู่ในผับมือไม่พออะไรเงี้ยนะ บางคนทำอะไรกับมือไม่ถูกล้วงกระเป๋านะครับนะทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรกับมือนับนิ้วนับไปนับมาเอานิ้วเกินเอออะไรเงี้ย ไอคนฟังนั่งข้างล่างไม่ได้ประเด็นเลยเลยดูมันทำอะไรกับมือมึงเนี่ยนะมือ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 อะไรเงี้ยนะนะครับผมก็เป็นคนอย่างเงี้ยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยระบบเราอ่ะขึ้นมาพูดบนเวทีพูดดีไม่ดีลงไปเพื่อนเราบอกสุดยอดไหมครับ ลงไปจับมือไหมครับ โอ้โหพวกเราเพื่อนเพื่อนพูดเราพูดเก่งไหมครับโอ้โหมีแต่เชียร์ชมอ่ะนะครับเราก็ตื่นเต้นกูพูดไม่รู้เรื่องลงไปมึงสุดยอดอ่ะโอ้โหนะเราก็มีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองไม่มีใครตอกย้ำซ้ำเติมกันหรอกไม่เหมือนเราสมัยเราเรียนอ่ะผมเรียนเด็กๆนะครับอาจารย์ให้พูดสิบนาทีแนะนำตัวเอง บอกสวัสดีครับผมชื่อนันทพงษ์ร่มเย็นครับแล้วก็ พื้นฐานเนี่ยพ่อแม่เป็นคนอุบลนะครับก็เกิดที่อุบลได้สองวันแล้วก็มาอยู่กรุงเทพยาวถึงวันนี้นะครับก็ แค่นี้ครับ นะอาจารย์บอกมึงพูดดิให้ได้ยี่สิบนาทีผมพูดแค่นี้อาจารย์ไม่ให้คะแนนนะไม่เอาก็ได้ <laughs> อย่างนั้นเลยนะแต่งานนี้นะครับก็ต้องยกเวลามึงลงเถอะหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเหมือนอย่างเมื่อกี้เลยนะครับทำไมให้เวลากูน้อยจังวะนะครับอย่างต่อมาครับเรามีเพื่อนและสังคมที่ดีนะครับเพื่อนๆเราในห้องนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไหมครับ นะเราคิดดีทำดีเราจะดึงดูดพลังเนรมิตเนี่ยแหละมันจะดึงดูดคนที่เราอยากเจอมาหาเราเวลาคิดถึงว่าเราจะชวนใครเพื่อนเราเขียนรายชื่อออกมาแม้ว่าจะมีเบอร์เขาหรือไม่มีเบอร์เขาไม่ต้องกังวลเขียนชื่อออกมาก่อนพลังเนรมิตนี่แหละมันจะทำให้ มีโอกาสที่จะไปสามารถเหนี่ยวนำและดึงคนแบบนี้เข้ามาหาเราได้เนาะนะครับลองดูนะครับก็เนี่ยแหละวันนี้ผมไปอ่านหนังสือแล้วเจอบทความหนึ่งที่มันสะท้อนใจตัวเองนะคือผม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 เติบโตได้จากระบบจริงๆเรียนด้วยความเคารพนะครับเพราะว่าไม่ใช่คนเก่งนะครับก็ เขาบอกวันนี้ถ้าเราเป็นเปรตไปหลงอยู่ในหมู่นักปราชญ์อย่างนี้วันหนึ่งเราก็จะได้เป็นนักปราชญ์อย่างเขานะแต่ถ้าวันนี้เราเป็นนักปราชญ์อยู่แล้วไปหลงอยู่ในพวกเปรตบางทีอาจจะได้เป็นหัวหน้าเปรตก็ได้นึกออกไหม นะแต่ในสังคมนี้เราจะเจอแต่คนดีถามเด็กๆเฮ้ยเด็กๆเนี่ยมีเป็นนักศึกษามีรายได้เดือนเป็นแสนถามเขาว่าเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทำไมมีแรงบันดาลใจอะไรเหรอถึงอยากประสบความสำเร็จของทุกคนเลยเดี๋ยวอยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่อยากให้พ่อแม่อุ่นใจว่าเราดูแลตัวเองได้ ไปถามผู้ใหญ่ทำไมพี่มีแรงบันดาลใจอะไรอยากสร้างทรัพย์สินมรดกให้กับลูกหลานอยู่ในสังคมแบบนี้มีแต่เป้าหมายร่วมกันท่านว่าดีไหมครับ ดีมากๆเลยนะนะครับก็ประการต่อมาครับเรามีอิสรภาพทางการเงินเวลาและความคิดดีไหม ดีมากเลยอ่ะนะครับอยากทำอะไรทำนะครับชีวิตไม่ต้องจองจำทำงานประจำเหมือนกรรมกรห้องแอร์รับโทรศัพท์ยังแอบคุยอ่ะ ชีวิตเรา ฮัลโหล หัวหน้าอยู่หัวหน้าอยู่ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะนะ เกิดมาทั้งชีวิตทำไมเรามีสิทธิ์กินข้าวแค่เที่ยงวันถึงบ่ายแค่นั้นหรอ ทำไมเราเกิดมาเอาเกียรติบัตรเราเอาความภาคภูมิใจของเราเอาสิ่งที่เราร่ำเรียนมามาให้คนอื่นเขาตีราคาค่าตัวว่าจะเช่าทั้งตัวแล้วหัวใจเราเดือนละเท่าไหร่ ประโยคนี้ธเนศพูด ต่อยกูดีกว่าตอนนั้น <laughs> เจ็บกูเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับแต่วันนี้นะครับธุรกิจนี้จะทำให้ท่านมีอิสรภาพ Rally to Freedom นะครับเราอยากมี freedom ไหมครับ มีนะครับแต่สิ่งที่มันสวยงามกว่านั้นธุรกิจอื่นทำเองรวยเองครับแต่ธุรกิจนี้เราต้องช่วยคนให้ประสบความสำเร็จเราส่งต่อความสำเร็จให้กับให้กันได้นะครับจากวันนั้นนะครับเนี่ยแคมป์ Masterpiece ครั้งที่สองที่อยุธยาตัวผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยคือทีมงานของเราหมดเลยนะครับแล้ววันนี้เราก็ได้ split แคมป์นะครับมาอยู่ด้วยกันที่นี่เราคือ Rally to Freedom ตบมือให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับ นะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สวยงามมากนะครับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับเนี่ยทุกคนในรูปนี้นะครับผมว่าอย่างน้อยปีหน้านะครับเราจะมีรายได้ขั้นต่ำกันเดือนละหนึ่งแสนบาททุกคนในห้องนี้ดีไหมครับ สุดยอดเลยเนาะเนี่ยนะครับมากกว่าเรื่องของรายได้ครับผมมีอิสรภาพมากมายได้ไปทัชมาฮาลเที่ยวกับ upline ผมที่ไหนเห็นไหมครับตัวติดกันตลอดเลยเขานึกว่าผัวเมียกันนะ ได้กันมาไหนก็ไม่รู้ นะครับก็เนี่ยเราได้มีโอกาสไปเที่ยวนะครับมีทัชมาฮาลนะครับโอ้โหนะครับสวยงามมากนะครับไปกันนะครับไปที่ไหนเนี่ยเซี่ยงไฮ้นะครับเนี่ยไปขึ้นรถไฟแม็กเลฟนะครับความเร็วสูงนะครับเกือบเกือบห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปมาลดีฟตั้งแต่ยังผอมอ่ะ นี่ผอมลงแล้วนะลดไปสองโลแล้วนะ เห็นไหมแต่ห่อหมกก็ยังอยู่ มาลดีฟพอพอเลย นะอ่านะก็ไปเที่ยวกับ upline นะครับเนี่ยผมนอนกับมนุษย์เงินเกือบสิบล้านมาแล้วเนี่ยธเนศลีลาพรนอนถ่ายรูปเฉยๆนะ นะครับนี่มาลดีฟรอบแรกนะครับโอ้โหสนุกสนานมากเนี่ยพี่เตี่ยมดูดิครับตั้งแต่ยังละอ่อนนะฮะนะครับนะไปเที่ยวภูเขาไฟฟูจิเห็นไหมครับโอ้โหนะเราก็ไปไหนไปกับ upline ตลอดเห็นไหมเรารัก upline เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นภูเขาไฟกันนะครับสนุกสนานไปออสเตรเลียนะครับไปมาลดีฟรอบสองก็ยังไม่อ้วนอ่าเห็นไหมนะครับช่วงนี้บวมเบียร์ นะพอไปเกาหลีนะครับโอ้โหสนุก upline เราตัวเริ่มใหญ่แล้วนะครับไปมาเก๊านะครับนี่เห็นไหมน้องบอมเห็นไหมดีเจเราเห็นไหมก็ยังอยู่ด้วยกันมันคือสายใยสายสัมพันธ์ร่วมกันนะครับเนี่ยนะครับไปที่อะไรวะเนี่ยฮ่องกงนะครับนี่มาลดีฟรอบสาม รูปนี้อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆเลยด้วยความเคารพนะ มันเกาะสวรรค์หาดสวรรค์นะ นะด้านหลังจิบไวน์ ด้านล่าง อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเนาะ ดูเองแล้วเนาะนะครับเนี่ยเราก็ไปแอฟริกาใต้นะครับโอ้สนุกไหมไอ้กับอะไรแกนะครับโตโต้นะครับโอ้รับรองเราด้วยโอ้โรงแรมอย่างดีนะครับหนาวมากนึกว่าจะร้อนนะครับนี่นะครับโอ้โหเนี่ยไปแหลมกู๊ดโฮปนะครับโอ้โหกระโดด upline เราโอ้โห สุดยอดสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า ห่อหมกนางก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะ เออเนาะมีแอฟริกาใต้บ้านเมืองสวยงามมากเราถ่ายรูปมาเนี่ยดูพี่โป้งพี่เพนนะครับโอ้โหนะครับแทนสวีทกันมากตลอดเวลานะครับเห็นไหมเนี่ยโอ้โหกินกุ้ง lobster กันนะครับปกตินะกุ้งหนึ่งตัวเนี่ยถ้าไปทัวร์อื่นเขาให้กินสี่คนแต่ที่นี่นะคนละตัวไม่พอสั่งใหม่ ดีไหมโอ้สุดยอดนะครับไปโบกคงดูว่าใช้สินค้าแล้วขาวขึ้นเว้ยเฮ้ยชัดเจนนะนี่นะครับเทียบกับคนข้างๆนี่ขาวกว่ามันเยอะเลยใช่ไหม นะครับแล้วไปที่ไหนเนี่ยนะครับ Colorful ที่เกาหลีกันรอบสองนะครับโอ้สนุกมากนะครับแล้วก็ไปญี่ปุ่นนะครับโอ้โหเนี่ยเห็นไหมเยอะแยะเลยนะครับนี่คือ ภาพทั้งหมดนะครับผมเรียกว่า อิสรภาพนะครับแล้วผมก็เชื่อจินตนาการนะครับว่าเราอยู่ร่วมกันนะครับว่าเราจะประสบความสำเร็จและมีอิสรภาพทางชีวิตแบบนี้พวกเราทุกคนดีไหมครับ นะแรงบันดาลใจผมเหมือนกันกับหลายๆคนครับผมอยากตอบแทนพระคุณพ่อแม่ให้ทันพ่อแม่ผมเหนื่อยมามากเลยนะครับเราเลี้ยงผมมาไม่ได้เลี้ยงง่ายนะครับเราก็เป็นคนธรรมดาที่ดื้อเหมือนกันนะครับแต่เราก็ยังโชคดีที่เราคิดได้ในวันหนึ่งแล้วเราก็ตั้งใจอยากประสบความสำเร็จเพื่อเขาแล้วภาพเนี้ยมันก็ทำให้ผมมาถึงความฝันได้ไวกว่าที่เราคิดจริงๆนะครับผมได้มีโอกาสตอบแทนพ่อแม่นะครับก็ มอบ มอบเงินให้พ่อแม่ได้นะครับนะมีความสุขที่เราได้สามารถมอบให้กับทุกๆคนได้นะครับมอบเงินให้พ่อแม่ทุกวันนี้ก็เดือนละเป็นแสนนะครับเอะอะเฮาหมาเห่าให้มึงออกมา นะเออนะ เออเหมือนเมื่อวานเนี่ยเนาะ เออมันติดมันติดมาจากบ้านนะเห็นไหมนะครับไม่ได้คิดอะไรอ่ะไม่ได้คิดอะไรมากนะเออเอาไปไปห้าร้อยเออ เดินอยู่ไอ้ถูกใจไปไปสี่พันว่ะเออ ถ้าเราเป็นแบบนี้ดีไหมครับ มีความสุขนะนะครับนี่แหละมันคือเป้าหมายของเรานะครับมีอิสรภาพทางการเงินสำเร็จจนล้นไปถึงคนข้างหลังของเราเกิดมาหนึ่งชีวิตนะครับเข้าเดิมตั้งแต่ต้นยันปลาย คนแบบนี้จะเกิดมาหรือไม่เกิดมาไม่มีค่า นะครับคนที่พ่อแม่สูงส่งอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ตายไปในวันที่เราสูงส่งเหมือนเดิม ก็ จะเกิดมาหรือไม่เกิดก็ไม่มีค่า แต่บางคนเกิดมาเป็นลูกยาจกเป็นลูกนักโทษแต่วันหนึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตสูงส่งจนล้นไปถึงคนข้างหลังนี่แหละชีวิตของคนที่มีคุณค่าแล้ววันนี้เป้าหมายของพวกเราทุกคนคืออะไร เป้าหมายในชีวิตของพวกเราคืออะไรนะครับในช่วงนี้นะครับผมอยากทุกท่านลองหลับตาลงนึกถึงเป้าหมายนึกถึงแรงบันดาลใจของตัวเราเองนะครับ เรามาอยู่ด้วยกันในวันนี้ตลอดสองวันหนึ่งคืนนี้ ผมเรียนด้วยความเคารพครับอยากให้เราลองหยุดเล่นไลน์ก่อน นะครับเรา เราลองปล่อยตัวเองลงนะครับลืมตัวตนของเราทั้งหมดนะครับหลับตา เอางี้ดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวสตาฟเดี๋ยวช่วยเปิดไฟผมอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราได้เข้าถึงนะครับ เราอยากผมอยากจะเรียนด้วยความเคารพนะครับทุกท่านลุกขึ้นนะครับแล้วก็เอาเก้าอี้ไปเก็บด้านข้างด้วยกันให้หมดดีกว่านะครับก็อยู่ในช่วงบรรยากาศสุดท้ายด้วยกันแล้วนะครับก็มีความสุขนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เราสนุกแบ่งปันเสียง